สวัสดีครับ ตอนนี้จันเจริญกิจกำลังทดลองเอา เครื่องซักผ้าฝาหน้าซัมซุงสิบ สิบสองกิโล Eco Bumper รุ่น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งหนึ่งสองสี่ เอ็กซ์ บี ซี มาติดกล่องหยอดเหรียญ เราลองดูการทำงานนะ นี่สมมุติว่าเราหยอดเหรียญ อันนี้ กล่องวางรออยู่ เครื่องจะเปิด อันนี้เราเลือกโปรแกรมซักไว้ที่ Daily Wash ประมาณ ห้าสิบสอง นาที ลูกค้าเพียงหยอดเหรียญไม่ต้องกดปุ่มใดๆ อันนี้จะใช้น้ำร้อนที่ สี่สิบ องศา รอบปั่นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ นี่ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะ เปิดครับ